ชมอย่างหนึ่งก่อนขอชมกันว่ากล้ากล้าเอาเพลงของไมโครมา cover ด้วยเล็กๆนะก็ยังดีว่าสามารถต่อยอดความคิดได้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือมีความกล้าที่จะเอาเพลงในสัดส่วนเพลงที่ค่อนข้างยากนะครับคือ Steve Got the Blues มามาเล่นนะขอชื่นชมครับ แต่ว่าขอขอตินิดนึงก็คือเรื่อง balance วงนะครับกีตาร์คอร์ด sound ค่อนข้างจะบางนิดนึงนะครับ sound ค่อนข้างจะบางนิดนึง แล้วก็มันทำเลยให้มันทำให้ balance วงเสียนะครับทำให้ balance วงเสีย แล้วก็ ถ้าเกิดว่าซ้อมด้วยกันอีกอีกระยะหนึ่งนะผมผมเชื่อว่าดีนะเพราะว่า balance ของวงนี้ก็คือ อยู่ในระดับที่เกือบจะพอใช้แล้วนะครับก็คือ ทั่วๆไปนี้ก็คือต่างคนต่างดังนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเห็นเห็นก็คือ balance วง พอใช้มากครับ ถ้าเกิดว่าซ้อมได้ห้าวัน balance วงเท่านี้นะผมว่าเยี่ยมครับ
นะครับผ่านไปนะฮะสำหรับวงท่าฉลอมนะฮะเป็นวงเปิดวงแรกนะฮะ commentator ทั้งสี่ท่านคณะกรรมการนะฮะคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนวงต่อไปในวันนี้นะฮะ เอ็น เค ที ซี ถอนตัวนะฮะเนื่องจากติดภารกิจติดรอดอนะครับนะครับเพราะฉะนั้น ที เค Contest นะฮะจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับสองวงพรุ่งนี้นะครับที่จะต้องมาแข่งขันกันนะฮะก็คือ วง l e n for s l e n นะครับและก็วง Surf นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกัน ที เค Band Contest ฮะสองวงครับพรุ่งนี้เจอกันครับ